ผลิตลูกสาวออกมาได้น่ารักนะครับ จนกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับสำหรับคุณจิม เจจินตัยนะฮะที่ตอนนี้น้องพลอยเจครับสามขวบแล้วมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆครับล่าสุดเลยถามเรื่องทายาทคนที่สองฮะเจ้าตัวบอกว่าภรรยาอยากได้ผู้หญิงนะครับแต่ว่าตนเนี่ยอยากได้ผู้ชาย ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนนามสกุลตัวเองนะครับเป็นแวนดิวนะครับหรือว่า นามสกุลใหม่ของเขาเนี่ยคือเปลี่ยนมานานแล้วนะฮะซึ่งตอนตอนคุณพ่อเสียนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของคุณแม่ ซึ่งภรรยาและก็พลอยเจก็ใช้นามสกุลนี้เช่นเดียวกันครับ
เปลี่ยนนานแล้วเปลี่ยนมา ประมาณสักเจ็ดปีแล้วฮะเป็นแวนดิวนะฮะจริงๆเมื่อก่อนชื่อเจจินตัยอันติมานนท์แต่ว่าคุณพ่อผมเสียเจ็ดปีที่แล้วพอเสียเสร็จปุ๊บแม่เป็นคนเดียวที่ใช้นามสกุลเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้นามสกุลแม่ลูกใช้แวนดิวครับ ฮะ ก็แล้วแต่ภรรยาแล้วฮะตอนนี้ภรรยารู้สึกว่า <laughs> เป็นกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเองขอเวลาอีกหน่อยนึง ก็กังวลหลายๆอย่างฮะรู้สึกว่า เขาเพิ่งได้พักแล้วช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เขาเป็นคุณแม่นะดูลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากเขาก็ยังเหนื่อยอยู่ภรรยาอยากได้ผู้หญิงผมอยากได้ผู้ชายถ้าเราจะมีอีกคนหนึ่งจะเป็นเพศหญิงเพศชายเราก็เรายินดีแล้วแต่ว่าเราจะได้อะไร
ถามถึงน้องพลอยเจหน่อยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อ่าสามขวบเก้าเดือนฮะพัฒนาการดีมากครับยังคงคึกนะฮะสนุกสนานเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้พาไป เรียนทุกสิ่งทุกอย่าง แก้เบื่อก็เลยพาเขาไปเรียนพวก ทำอาหารเรียน cooking เรียนกีฬาว่ายนงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ไปเรียน acting กับโยด้วยนะฮะก็เลยก็เลยก็เลยเป็นประสบการณ์ใหม่ไปเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอาหารไม่ค่อยชอบชอบอะไรที่ใช้กำลังก็เยอะชอบกีฬาแล้วก็ชอบเต้นแล้วแต่สิ่งที่เขาชอบนะฮะกำลังหาทิศทางอยู่ว่าเขาชอบอะไร เอฟ ซี ก็น่ารักทุกคนนะยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมฮะแล้วก็ ก็ยังมาคอมเมนต์ถึงลูกเรื่อยๆเราก็จำได้ฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่อยู่ตั้งแต่ลูกเราคลอดมาอะไรเงี้ยจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกขอบคุณนะฮะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ